ครับให้ทุกท่านชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นคลิปฮานอยนะครับเน้นตัวเดียวนะครับ ที่ยี่สิบตุลานะครับ ก็ใครไม่กดถูกใจคลิปนะครับกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับ ก็เทียบผลเฉพาะกิจนะครับ พิเศษนะครับ ปกตินะครับแล้วก็ VIP นะครับ เน้นด้วยนะครับก็เน้นห้านะครับ ก็กดติดตามไปแล้วครับเพื่อนไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปและทางต่างๆทางช่องนะครับ แล้วกดถูกใจคลิปให้ด้วยนะครับคลิปไหนของทางช่องช่องนะครับก็กดถูกใจคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ คลิปคลิปของทางช่องนะครับก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ จอห้าหนึ่งนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ ห้าแปดนะครับ แล้วก็ห้าเก้านะครับ ก็คลิปด้วยคลิปของทางช่องก็เทียบผลดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ดูโฆษณาขึ้นมาแล้วก็ต้องกดนะครับเดี๋ยวกดปิดเดี๋ยวกดข้ามโฆษณานะครับกดดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ